คุณผู้ชมครับไปดูประเด็นของชุมชนป้อมมหากาฬเป็นชุมชนเล็กๆแหละครับแต่ว่าก็จะอยู่ในพื้นที่ข่าวมาโดยตลอดแม้ว่าล่าสุดเองทางกรุงเทพมหานครขีดเส้นใต้ด้วย หก มีนาคมนี้ก็จะดำเนินการกับแกนนำที่ออกมาประท้วงนะครับคุณจรูญมีธนาถาวรรองปลัดกรุงเทพมหานครให้ข้อมูลว่า หก มีนาคมนี้กรุงเทพกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องครับหลายส่วนเลยทั้งทหารตำรวจการไฟฟ้านครหลวงการประปานครหลวงจะไปรื้อย้ายบ้านที่เขายินยอมให้รื้อถอนหกหลังด้วยกันหลังจากที่เจรจาแล้วก็ยอมย้ายออกไปตั้งแต่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์นะครับเดี๋ยว หก มีนานี้จะไปรื้อถอน ก่อนที่จะเข้าพื้นที่ทั้งเจ้าของบ้านสำนักงานเขตที่พระนครก็จะเดินทางลงไปที่สน.สำราญราษฎร์ลงบันทึกประจำวันจากนั้นก็จะไปขนเศษวัสดุสิ่งปลูกสร้างออกจากพื้นที่ตามระเบียบขั้นตอนหกหลังนี้คุณธนิการคุณผู้ชม
ค่ะ
ถือว่าไม่ได้เป็นชุมชนที่จดทะเบียนจดทะเบียนอย่างถูกต้องตามกฎหมายก่อนหน้านี้สำนักงานเขตพระนครก็ทำเรื่องเพิกถอนชุมชนไปแล้วนะฮะ
ค่ะและทางรองปลัดของกรุงเทพมหานครก็ยืนยันนะคะบอกว่าที่จะพัฒนาพื้นที่นี้เพื่อประโยชน์ของคนทั้งเมืองไม่ใช่เพื่อคนกลุ่มเดียวแล้วก็เตรียมที่จะเสนอให้ทางกทมนะคะแจ้งความเอาผิดกับแกนนำกลุ่มบ้านในพื้นที่ป้อมมหากาฬซึ่งเบื้องต้นเนี่ยคาดการณ์ว่ามีสี่คนในข้อหาตามที่ฝ่ายกฎหมายของกทมเสนอก็คือข้อหาเข้าใช้ประโยชน์ในที่ของรัฐโดยไม่ได้รับอนุญาตตามมาตราเก้านะคะเพราะว่าพื้นที่ป้อมมหาการนี้ถือเป็นกรรมสิทธิ์ของทางกทมแล้วค่ะ
อืมครับ